สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้โดยสารถึงประจวบ เราจะมารับประทานอาหารที่ร้านอิ่มอกอิ่มใจ ว้าว ว้าวเชิญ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 
นี่ตัวแสบเนี่ย อิ่มอกอิ่มใจ
จะได้ไปอวดลูก
อวดลูกอวดลูก
พี่น้อยรองเท้าคู่8,000นี่พี่ดานระวังเปียก
สวัสดีค่ะ
ระวังเปียก เฮ้ย8,000นะเนี่ยโอ้โห ของผมว่าแค่ 2,000 กว่าเอง
ทริปนี้เป็นทริปสักการะอาไข่นะคะ ที่นครศรีธรรมราชเช้าที่ร้านอิ่มอกอิ่มใจ
คุยเดี๋ยว
ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์นะคะ
เข้ากับชุดด้วยพี่เลือกชุดวันนี้ใช้ได้เลยนะ
นี่เมนูอาหารนะคะ ที่ว่าจะต้อง ให้ เมนูอาหารแล้วก็ราคา
อันนี้เขาเรียกโจ๊กรวมนะคะทานกับข้าวเปล่าค่ะ
เจ้าเกลือ โอเค
กากหมูก็อร่อยนะคะ
กับหมูของ
ไอ้โจ๊ก
ไอ้นี้โจ๊ก
ใช่ไหมใครสั่งโจ๊กมั่งใครสั่งโจ๊กมั่งในนี้
ไม่ได้สั่งอ่ะหนูสั่งอันนี้
โอเค
กับข้าวหน้าปลา
อันนี้อะไรคะข้าวกระดูกหมูตุ๋น
ค่ะ
กระดูกหมูตุ๋นนะคะ ไปสนุกสนานกันทริปนี้ ไม่รู้จะได้เรื่องฝากการอัดคลิปวิดีโอ นะ
มือใหม่
มือใหม่มือใหม่
นี่ข้าวหน้าปลา thank you ข้าวหน้าปลานะคะ
อันนี้ข้าวหน้าปลานะคะ
จ้า อร่อยนะจ๊ะ มีน้ำจิ้มด้วยค่ะนี่
จำจิ้มปลา อยู่บ้านกินข้าวนะข้าวขาหมูอยู่มาประจวบกินข้าวหน้าปลาให้รู้หน่อยให้รู้หน่อย เราก็เดี๋ยวต้องกินแบบเร็วๆแน่เลยว่ะแผนก
นี่ก็ทำน่ากินเนอะ
น่ากินมากเลย อ่ะมา ทีนี้จะลองชิมดูนะคะ
อร่อยนะคะ
ข้าวหมูตุ๋นก็จะมีดอกไม้จีน มีไข่ต้ม ไข่ลวกหมูกรอบ หมูตุ๋น แล้วก็ปลา นะ เดี๋ยวลองชิมดูกัน อ่ะเชิญชมเศษซากนะคะ ไม่เหลือเลย ไม่เหลือจริงๆ นี่เราไม่ได้เปิดใช่ไหมคะ
ไม่เปิดก็เอาไปเอาไปกินในรถ
สวัสดีค่ะ วันนี้มา ชุมพรละถึงชุมพร สายมูมาถึงชุมพรนะคะ นี่ก็เป็นเคาน์เตอร์ reception นะคะ เราก็จะมี กีฬาต่างๆให้เล่นนะ ก็จะมี surf ต่างๆ surf คายัก เรือคายัก สำหรับนักท่องเที่ยว เนาะ ดูเขียวฝนตก เขียวขจี แต่รู้ไหมอะไร ทะเล แต่พอดีมาวันนี้ฝนตกมืดครึ้ม สวยแบบอึมครึม สวยแบบอึมครึมเนาะ นี่ถ้าแดดจ้าๆนะ อย่าบอกใครจอด อันนี้ก็จะทำเป็น วัสดุทำเรือ เพื่อนมาเรียนทำ ต่อเรือ ใช้วัสดุที่เหลือๆของ เท่าที่ฟังเขาอธิบายให้ฟังอะนะคะ เพื่อนอธิบายให้ฟังคำถามก็คือแกมาทำอะไร เขาก็จะบอกว่ามาเรียนต่อเรือ โดยใช้วัสดุพื้นที่ใกล้เคียง ทำ จะคอยดูมันสิมันจะทำได้ไหมอุตส่าห์ทอมาเรียนตั้งชุมพร
มันพูดอย่างเดียว
ผู้หญิงก็ชอบทำท่าอย่างเงี้ย
เห็นข้างบนด้วย ไม่รู้ว่ากดรั้วละ
อุรุชิกาไทกาดโอซากินิ
ให้
เซมาคุเตะ
เรามาเที่ยววัดร้างเขาใหญ่กัน วัด เขาเจดีย์วิสัยไตรรัตนาราม เขาจะมีเกี่ยวกับเรื่องสายมู คนถูกหวยรวยเบอร์นะอ่ะดูบรรยากาศรอบข้าง ซื้ออะไรกันมานะ นี่อาหารนะ นักท่องเที่ยวนะ มีอะไรส้มโชกุนนะ ส้มโชกุน อะไรคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยเชิญเดินตรงเข้าไปเลย นี่สลัด
สวนผึ้งหวานหวานนะคะ เดี๋ยวแวะนะคะ
อุ้ยหมูปิ้ง
หมูปิ้ง
จ้าเอามาจากราชบุรีเหรอ
ไม้ละ5 บาท
อุ้ยราคายังเท่าเพชรบุรีอยู่เลย
เพชรสาวเบืองเพชร
อ๋อนี่สวนผึ้งจ้า
โอ้ยน่ากินอ่ะ
เลย
โอ้สวนพึ่งมาหากินใจแถวนี้เลย
เดี๋ยวลงมาก่อนตรงนี้เหนื่อย
นี่อะไรคะ มีซีดี อ๋อประวัติรูปถ่ายรูป photo ถ่ายรูปแล้วก็ ถ่ายรูปนักท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้เดี๋ยวข้างบนก็จะถ่ายตึ้ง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  แล้วก็ออกมาปริ้นตึ้ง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  จะต่อมัดเท่าไหร่เอ่ย
101ครับ101กับ101ครับ101กับ50 บาท
ทุเรียนลูกเท่าไหร่เนี่ย
101
ลูกละร้อย
ครับ
ทุเรียนบ้านนะ
ทุเรียนบ้านเนื้ออร่อยนะ
อันนี้ทุเรียนบ้านลูกจะเล็กหน่อยออกตามฤดูกาลแล้วนี่ลง
ที่จุดนี้นะครับก็สามารถ นำดอกไม้ธูปเทียนทองจากจุดนี้ขึ้นไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เดินทางมาจากพื้นที่ต่างๆนะครับหรือว่าจะร่วมกันทำบุญนะครับกับผ้าป่าสามัคคีนะครับเราจะร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีกันในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้นะครับเราจะจัดงานใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับเราจะปิดทององค์พระใหญ่ของวัดนี้นะครับ
เดี๋ยวซื้อดอกไม้ไปบูชาก่อนเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวถ่ายต่อ
เราจะจัดงานปิดทององค์พระใหญ่นะครับ
นี่คือ เส้นทางที่จะพาเราเดิน ขึ้นไปวัดเขา ก็ นิดนึงอะเนาะอยู่
พระไปคนละข้อสองข้อแล้วแต่ท่านขอนะครับท่านจะขอข้อไหนท่านก็ให้ไปนะครับ
เขาให้เดิน รอบองค์นะคะ รอบองค์เจดีย์
ตั้งจิตให้ดี
นะ
นะครับ มาแล้วก็ขอท่านสักข้อสองข้อสามข้อว่ากันไปนะครับ
แล้วก็มี
และธรรมะทุกคนนะครับธรรมะนั้นทุกคนก็มีกันอยู่แล้วนะครับแต่ก็ขอเพิ่มอีก สักข้อสองข้อ นะครับตั้งจิตอธิษฐานกันให้ดีๆนะครับเดินให้รอบพิจารณากันให้ดีถ้าท่านเดินเหนื่อยนะครับก็มานั่งพักผ่อนนะครับมีเก้าอี้รับรองท่านนั่งอยู่นะครับถ้าท่านหิวน้ำบอกได้ครับท่านมีน้ำดื่มอยู่นะครับน้ำดื่มบริการท่าน
นี่องค์พระประธานหน้าโบสถ์หน้าเจดีย์
ถ้าอยากจะทานกาแฟนะครับข้างล่างก็ข้างล่างมีอยู่นะครับที่มาทานกาแฟข้างล่างนะครับน้ำดื่มฟรีกาแฟฟรีนะครับบริการท่านอยู่นะครับ
สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
ถ้าหากว่าผู้สูงอายุนะครับเดินไม่ไหวนะครับก็นั่งนะครับ
มีกินมีใช้ตลอด ไม่ลำบากยากเข็ญ
ไม่ต้องสนใจนะครับ
ทั้งรุ่นลูกรุ่นหลาน แล้วก็ทับ เขาไม่ให้ขึ้นตอนนี้เขาไม่ให้ขึ้น กลัวสถูปพังเจดีย์พังเพราะมันมีรอยร้าวอยู่ที่ฐาน นะ ต้นไม้เนี่ยดู ใหม่จริงๆไม่เกิน10 วัน ไม่เกิน10 วันที่เข้ามาบูรณะกันเห็นไหม พื้นที่เห็นไหม เจดีย์ฮะ มีการปรับแต่งสถานที่โกยดินโกยทรายมา นี่ก็มี สถูปกระดูกของ ผู้วายชนหรือไม่ญาติโยมที่มา ดูแลวัด นะ ก็ยังบูรณะอีกเยอะเลยเนี่ย จะต้อง ปฏิสังขรณ์นะ
อย่างนะครับผมนะตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ขอโทษด้วย
สายมูไง
นะครับ
มาให้อะไรอ่ะ เขาเรียก
ธรรมเจดีย์พระแปดนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วย
มองไม่ค่อยชัดเพราะว่า
ที่ท่านขึ้นไปไม่ได้นะครับ
สู งระดับหนึ่ง
เพราะว่าขึ้นนะครับ ขึ้นมาได้
มีบริเวณรอบอาณาบริเวณวัด ซึ่งเมื่อก่อนที่เขาออกข่าวเนาะ
นะครับ
รกร้างเนี่ยดูโดนพัฒนาไว้ข้าง
ในส่วนโต๊ะไหน ก่อน
ๆแล้วก็ปรับพื้นที่ภูมิทัศน์
นี้ก็มีแต่อยู่ ตัวนะครับ
นะ ทางขึ้น
มาครับ
เขามีเจดีย์เดี๋ยวไปอธิษฐานเจดีย์ก่อน นะ ก็ตัด นี่พญานาคเหมือนเดิม พญานาค ที่ดูแล ไปเราไปดู คาถาบูชา เนาะ คาถาบูชาพญานาคราชทั้ง9ตระกูลนะโมตัสสะ เป็นการบูชา พญานาคทั้ง9พระองค์9ตระกูล นะ มันจะเป็น ที่เดียวกับแถบทางอีสานหนองคาย บึงโขงหลง พ่อปู่อือลืออะไร แล้วก็ ยังอีกหลายพระองค์เท่าที่จำได้ เพราะว่าพ่อปู่อือลือเคยไปสักการะมาแล้วไปกันต่อ บนฐานเจดีย์เนี่ยเขาก็ไม่ให้ขึ้นไป เพราะเขากลัวผุพังตามกาลเวลา ดูจากสภาพนะคะ บายสีเนี่ย บายสีอะไรนี่หักหมดแล้ว รายการบูรณะ ปฏิสังขรณ์เนาะเขาก็ได้หวังว่าเนี่ยครีบพญานาคหายหมด นะคะแตกเติกหมด ไม่ได้รับการบูรณะ นะเป็นต้น
แล้วก็ขอเชิญนะครับผมดีๆนะครับ
นะคะ
ไม่มีอนุญาตที่
องค์ผม เนี่ย
นะครับ
ทำไว้ดีเนาะพูดถึง
ตรงนี้ด้วย
พอไม่มีผู้สืบทอดก็จะทิ้งร้างกันออกไป
แล้วก็
หรือไม่ก็อยู่กันไม่ได้
นะครับดูแลตัวเองอยู่ในน้ำนะครับ
ปกปักรักษาวัดนี้มีสิงสาราสัตว์เต็มไปหมด
Punya
นะมาช่วยกันบูรณะน่าจะเป็นชุมชน อาสาสมัครของชุมชนมาช่วยกันเช็ด ปัดกวาดถูนะอันนี้ก็ปีเถาะ กระต่าย นะคะปีเถาะปีกระต่าย ข้างบนนี้เราไปดูกันว่าข้างบนนั้นมีอะไร นะมีคุณป้าคุณยาย นะคุณป้าคุณยายเดินตามหลังไป ศรัทธาแรงศรัทธา แรงศรัทธา พากันเดิน ให้ถึงเป้าหมาย เป้าหมายเป้าประสงค์นี่กุฏิ กุฏิร้าง กุฏิร้าง เราก็มาให้สุดๆ โอเคนะ มาวันนี้ฝนตก พื้นลื่นนิดหน่อย โคลนโคลนโคลน ต้องยึดหินเป็นหลัก โอเคนะ ไป มีต้นไม้เกาะต้นไม้ก่อนขั้นแรก ป้องกันพื้นสไลเดอร์ ขาลงแล้วตอนนี้ ขาลงแล้วตอนนี้ ให้ระแวดระวัง บันได เห็นไหมแฉะ ปรืดปรืดสไลเดอร์เหยียบลงไป ไหวไหมเนี่ย เนี่ยระกำระเกม น่าจะระกำ ก็โอเคเนาะได้รู้จักธรรมชาตินิดๆหน่อยๆ ซึ่งดิฉันก็ไม่ค่อยมีความรู้สักเท่าไหร่ ไปดูพื้นต่อไป ดูพื้นต่อไปว่าเราจะรอดกันปะจึง นี่ม้า นี่ม้า ม้าลาย ม้าลายนี่ แม่ธรณีบีบมวยผมเจอแล้ว นะ สาธุ อ๋อไอ้นั่นคือพระสิทธัตถะตอนออกบวชนะมาปลงผมที่ น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะปลงผมที่แม่น้ำเหรอคะ
กินได้ค่ะ
ไป
หิวทานข้าวก็ได้กาแฟก็มีค่ะ
อ๋อ ลงทานลงทานขอบคุณมากค่ะแม่
ทานข้าวไหมคะ มาจากไหนคะ
ของพี่กรุงเทพพาพวกเพชรบุรีมา
ขอให้โชคดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันหลังมาใหม่นะ
ค่ะ เดี๋ยวค่อยพากลุ่มใหม่มา
ค่ะโชคดีแล้วก็มาใหม่นะคะ
ค่ะไปเจอกันด้านล่างนี่ซุ้มประตู ขาออกแล้วขาออกแล้ว เป็นไงคุณนี่ขาออกแล้วคุณเหลือไปดูสิ ยังไม่สั่งยังไม่สั่งสาผู้คน ยังอยู่ในเหลือบในลิ้นในไหลเต็มไปหมดเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างนี่ซุ้มประตู ขาออกแล้วขาออกแล้ว บ้าน
ทุเรียนบ้านด้วย โอ้โห
สุดยอดปลอดภัยพี่น้อยนั่นแหละเป็นคนไปจิ้มจิ้มอะ เดี๋ยวฉันจะได้ลูกต่อไปอะมากิน หากินยากนะแก
ใจเหลือเกิน
แม่ไปถ่ายยูทูบตอนกินนะ
อ่ะอมไม่รับผิดชอบนะ
ไม่ต้อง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 ด่า
ใช่เดี๋ยวเขา
พี่น้อยไงตัวนี้
จบจบไป
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเรื่อง
นี่มันไม่มีแล้วใช่ไหม
มีละ
อ่ะ
มีแบบ
พี่ พวกเราช่วยกัน
ต้องช่วยกันต้องช่วยกัน
เอาเลยนะพอดีละ
เนี่ยรักกันก็เพราะทุเรียนบ้านนี่แหละเอามา
นี่แหละเห็นไหม
ต้องช่วยกัน
โอ้ยกระจอกเนื้อ
แล้วพี่อ่ะคนนั่นอ่ะ
เดี๋ยวนี้
อะไรอะพี่กินอยู่
แค่นี้เล็ดล่อ
อ่ะ
กินอยู่กินอยู่แต่นี่กินให้หมดเดี๋ยวเรามีที่
กินพี่แล้วถ้าไม่อยากให้เลอนะกินไอ้ขาวๆนี่ด้วย
เหรอ
อะไร
จริงจริงค่ะหนูไม่ได้อำ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่เคยได้ยินอยู่กันแหละ
จริง
ใส่ไปน้ำ
ใส่น้ำนี่เหรอแล้วก็
ถ้าไม่มีน้ำกินนี่เลยขาวๆเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่า
ผูกเลย
จะกินอันนี้ได้ไหมเนี่ย
ย่อย
ได้ กินไป
เรียบร้อยโรงเรียนจริง
ท้องผูกก็จะถ่าย
สุดยอดหนึ่งสองหมดหนึ่งสองหมดอันนี้อีกพุง
อ่ะจัดการ
จัดการ
เดี๋ยวเราจะเอา
อ่ะ
พรีไบโอติกที่ดีที่สุดอยู่ตรงนั้นแหละ
เช็ดไม้เช็ดมือฮะนี่
เอาคุ
อ๋อ
นี่เช็ด
ณบีหน่อยดิฉันกินยังขาดทุนอยู่
กระจอก
ฉันต้องอย่างน้อย2 เม็ด
อุตส่าห์หิ้วมา
ใส่หิ้วมา
กระจอกบอกพี่น้อยไปเอามาอีกไม่พอ
ว่าเดี๋ยวติด
เดี๋ยวเอามีดอีกเอามีดกัน
อ๋อนี่เขาถือว่ามาถึงชุมพรแล้วนะเนี่ย
ใช่
มาถึงชุมพรแล้วนะคะ
นั่นไปอุ้ยอ้ายลุยลายเราต่างประเทศ
ถึงวัดแล้วถึงวัดล้างแล้ว
วัดถึงชุมพร
เราไม่ต้องไปหรอกเราไปนี่แหละวัดเขาแบบนี้เป็นต้นเนี่ยได้กินทุเรียนบ้านแล้วเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเรามีไอ้นี่
ตะแคงหน่อย
น้ำหอมดับ
เพราะว่า
โอ้ยอันเดียวด้วย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยค่ะ
เอาอีก
อ่ะหลังจากกินทุเรียนเสร็จเนาะ
โอ้เตรียมถึงขนาดนี้แล้ว
เราก็ขอเวลากลับ
เตรียมตั้งแต่ตอนนี้แล้วเหรอคะ
นะจ๊ะ
14ยัง
หนึ่งสีเตรียมแล้ว
อีกนาน
เดี๋ยวเขาไปปลูกผักปลูกพืชปลูกอะไรไง
อ๋อ
นี่ อ่ะเลขเด็ดงวดนี้เอาไป นะ เลขคู่
เราทำลายหลักฐานหมดแล้ว
ห้ามคุยเจรจา
ไปนั่งข้างในไปนั่งข้างในก่อน
เนี่ยหนูมีที่ละเรามาพักทานข้าวเที่ยงที่สวนลุงดำ เชิญนะคะ มันมีขายส้ม สวนผลไม้เนาะ แล้วมันมีรีสอร์ท โอเคไปกัน ไปกัน ฝึกอะฝึก
เพราะว่าเมื่อกี้เจอทุเรียนด้วยไงต้องล้างมือ
ค่อยล้างเดี๋ยวไปกินอะไรก่อนแล้วค่อยล้าง นี่สวนลุงดำบรรยากาศนะคะวันนี้ฝนตกเฉอะแฉะนิดหน่อยแต่ก็ไม่ใช่เป็นอุปสรรคพอมาถึงก็แล้งนะ อ่ะให้ชมต้นไม้ โอ้เมื่อก่อนดังมากคนแน่นมากเสาร์อาทิตย์นี่คนแน่นก็เขาจะซื้อส้มขึ้นไป ส้มโชกุน
เรามาวันธรรมดานี่ดีค่ะคนจะได้ไม่เยอะ
ดีค่ะดีวันธรรมดาคนไม่เยอะค่ะ คนไม่เยอะ นี่ต้นเล็บคุดด่าง
ต้นนี้แปลก 10ต้องคนขับเพราะคนขับก็แยกโต๊ะ
8เรา8แล้วเหรอ
ก็
นับดี
9ทั้ง เรามากัน8ใช่ไหมคนขับ9แล้วก็มีน้องคนนึงที่เป็น
10 บ่ายๆแล้วไม่ค่อยมีคนที่จะว่าง เชิญค่ะคุณนายเชิญนั่งให้เรียบร้อย
สั่งอาหารเลย
ยูทูบเบอร์
ฝึก
ยูทูบเบอร์
เกษียณแล้วคุณจะไปทำอะไร
เหรอ
คำถาม
ไหนอ่ะ
ก็ต้องลองมาจับ
ลูกจด
โอเคเดี๋ยวรออาหารมานะคะ อันนี้บรรยากาศรอบ มีซุ้มต่างๆให้ทาน
แนะนำเลย
นะ
แกงส้มปลาหนวดรามทุเรียนค่ะ
มีทุเรียนด้วยเหรอตอนนี้
มีค่ะ
เดี๋ยวเขาใช้ทุเรียนแก่ทุเรียนแข็ง
เอาไหม นี่แหละนี่แหละตรงนี้
ตัวเดียวตัวเดียว
มันสายไปแล้วยัง
ยูทูบเบอร์
ยังไงยังฝั่งอันนี้เขามัวแต่ปั๊มปั๊มกันอยู่
ปั๊มปั๊ม
อันนู้นเป็นยำผักกูดแล้วก็ตามมาด้วยแกงส้ม
อะไรไม่รู้แกง
แกงส้มทุเรียนกับอะไรนะปลาอะไรไม่รู้
แกงส้มทุเรียนใช่ค่ะ
ไอ้ทุเรียน
แล้วก็ไข่ฟูฟูใบเหลียงแล้วเดี๋ยวรออีกสองอย่างผัดส
แกงส้มทุเรียน
ทุเรียนแกงทุเรียนไอ้สั่งจานเดียวใช่ไหมทุเรียนสองเหมือนกัน
ตอกับ แกงเลียง
เหมือนกันทุกอย่างสอง
สอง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  ปลาอะไรนะเมื่อกี้เขาบอก
ยำอะไรผักกูด
ทุกอย่างสองยกเว้นข้าว
ปลาอะไรนะ
ปลาอะไรของเขาไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง
ค่ะเชิญค่ะอร่อยไหมคะอ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำสวยๆอ้ำอ้ำอ้ำ
นอกจากจะไปรับผิดชอบทุเรียนนี่แหมเอา
เนี่ยคุณน้อยอะเป็นอะไรอยู่อร่อยไหม
ทุเรียนค่ะ
ทุเรียนรอ
ทุเรียนใช่ไหม
แกงทุเรียนค่ะ
โอเค
ปลาอะไรก็ไม่รู้
ปลาอะไรลูกเนี่ยเมื่อกี้เขาบอกปลา
น้ำพริกน้ำปลาไม่มีเนาะ
มันเพิ่งมา
มากำลังมากับพี่ปาง
ปลาอะไรนะ
อะไรนะ
ฮะ
เดี๋ยวหนูไปดูป้ายชื่อ
ไม่ฟังไม่รู้เรื่อง
ปลาอะไร ปลา
หนวดคราม
หนวดคลางอ๋อปลาหนวดคลางใช่สุภสร
อาจจะเป็นภาษาถิ่นก็ได้มั้งคะปลาท้องถิ่น
ปลาท้องถิ่นของทางนี้ค่ะ
เราก็รู้จักปลาไอ้นี่นะก็รู้จักปลาเยอะนะ
แกงเลียงเอาถ้วย
อ่ะ
เนื้อทุเรียนมัน
ตามเข้ามาก็แกงเรียงค่ะ
ถ้วยแบ่ง
ค่ะแกงเลียงค่ะ
สวยๆไหมคะเดี๋ยวจะมีถ้วยตักแบ่งนะคะ
ปลา
โควิดไม่สนใจแล้วนะคะ มา
แต่ไม่รู้เรื่องแต่เป็นไตแล้วยุงกัด
ปลาอะไรนะลากขาม
ก็แกงเหลืองนี่แหละปลาหนวดราม
หนวดรามนี่ปลาหนวดรามนะคะมันจะเป็นปลาเนื้อแข็ง
นะขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ที่อ่านตรงป้ายเนี่ยตัวนี้จำชื่อไม่ได้เลยถามน้องอีกที
มั้ง แล้วก็ อาม
แต่เขาปรับรสชาติ
ยังภาคอยู่ยังภาคอยู่
ไม่เข้มข้นเหมือนไม่ใช่ใต้แท้
ยังพากอยู่ค่ะยังพากอยู่อ่ะ
เพราะว่าหนูนี่
คุณเอาไปคืนก่อน คุณเอาไปคืนก่อน
ต้องแก้คือ
เลย เขาจะไม่ถ้าเป็นกาด
อืม
ถ้าเป็นการ์ดเป็นที่ไหน
อะไรอะนั่นไง
มองไม่
เอ